อยากยกกระชับหน้าควรใช้เครื่องแบบไหนดีนะคะ ตอนนี้ก็มีทั้ง HIFU แล้วก็ Monopolar RF นะคะ หลายยี่ห้อเลยนะคะ เราจะเลือกเครื่องไหนใช้ยังไงดีนะคะ ในกลุ่มของ HIFU หรือที่ย่อมาจาก High Intensity Focus Ultrasound เป็นการใช้คลื่นพลังงาน Ultrasound นะคะ ในการไปกระตุ้นกล้ามเนื้อให้เกิดการกระชับหรือว่าหดตัวหรือว่าไปโฟกัสที่ชั้น SMAS นั่นเอง นอกจากนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้ชั้นคอลลาเจนเนี่ยเกิดการสร้างคอลลาเจนใหม่ได้ด้วย ส่วนในของ Monopolar RF นะคะ หรือว่าที่เรารู้จักกันในยี่ห้อของ Thermage Oligio Volumer นะคะ ก็เป็นการกระตุ้นนะคะชั้นคอลลาเจนรวมถึงชั้นผิวหนัง ในระหว่างที่เขาส่งคลื่น RF หรือว่าคลื่นวิทยุลงไปเนี่ยก็สามารถที่จะละลายไขมันหรือว่าสลายไขมันร่วมด้วยได้นะคะ เพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้ก็เหมาะกับคนที่อาจจะหน้ามีแก้มนิดนึงนะคะทำให้แฟตหายแล้วก็ช่วยให้หน้ายกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น หน้าของคุณเหมาะกับเครื่องแบบไหน ก็สามารถที่จะปรึกษาคุณหมอได้ หรือสามารถที่จะทำทุกเครื่องเลยนะคะ เป็นการกระตุ้นตั้งแต่ชั้นกล้ามเนื้อ ชั้นคอลลาเจน ชั้นผิวหนังขึ้นมาเพื่อให้เกิดการยกกระชับทั้งจากพลังงานอัลตราซาวด์หรือ HIFU แล้วก็พลังงาน Monopolar RF ก็ได้เช่นกันค่ะสำหรับใครที่อยากหน้ายกหน้ายุงหน้ากรอบหน้าชัดแล้วก็สามารถมาปรึกษาหมอลูกหมูได้นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ